โอ้ดูเธอมาค่ะย้อนนะรู้นะคะ มาค่ะนี่จับคอเสื้ออีกแล้วนะคะ แต่ดูเธอมาปุ๊บต้องจับคอเสื้อวันนี้แบบผมฟูๆนิดนึงนะคะมัดผมนะวันนี้ เขาเรียกว่า ไล่ผมอะ รูปผมเนาะมันชอบมาทิ่มลูกตานะคะมาบันหน้าไม่ชอบเท่าไหร่มันคันหน้านะคะ วันนี้ชวนกินข้าวเหมือนเดิมค่ะกินแบบง่ายๆเลยนะคะง่ายมากวันนี้ นี่นะคะดูดีๆนะคะ ผัดผักบุ้งใส่เห็ดเข็มแล้วก็มีแช่เนยมีไข่เจียวด้วยนะคะมาค่ะมากินข้าวกันเนาะ เปลี่ยนขนาดจานนะคะ <laughs> ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนะ พี่เขายังไม่กลับมานะคะชวนพี่เขาแล้วเมื่อกี้ตอนที่เอามาเนาะ มาลองชิมดูก่อน อร่อยมาก กินผักบ้างนะคะ กินแต่เนื้อแต่ไก่เยอะละ หมูไก่นี่กินแทบทุกวัน พอดีราคามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เนาะ ก็กินได้ง่ายนะ อร่อยมาก ถูกใจจริงๆ มากินข้าวกันค่ะหนึ่งคนนะคะหนึ่งท่านเนาะ วันนี้ ไต้หวันร้อนนะคะ ทานที่น้องอยู่นะไม่ใช่ทานประเทศนะคะ คล้ายๆกินผักกะเพราผักบุ้งเลยอะ น้องหาเราละปั่น ท่านก็
啊，三个都好了哦。
对
好好好好，那等一下再弄这个哦。
好。
哎，啊对对对，
全部弄好。
好好好。
พี่ยงแฮปปี้แชร์สวัสดีนะคะไม่ได้เจอพี่ยงนานมาก ดูเธอมาค่ะ กินข้าวกันค่ะพี่ยงกินข้าวยังคะ ไว้ท่านไทยค่ะน้องสาวนะคะ ขอบคุณนะคะที่ไม่ลืมน้องสาวคนนี้นะคะ เสียดายตกทำไมเนี่ย ถ้าแกมาพอดีนะคะเมื่อกี้ ถ้าแกมาถามเอางานแกรีบนะคะแกจะส่งเป็นตัวอย่างไปให้เขาดู เป็นงานเบ็ดเหมือนเดิมตัวอย่างเบ็ด สวัสดีทั้ง8ท่านนะคะมากินข้าวด้วยกันค่ะข้าวเย็นนะคะ อร่อยอร่อย วันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์ กินแค่ผักกับไข่ สวัสดีพี่ผมรักคุณนะคะ เมื่อกี้พ่อมาตอนนี้ลูกชายมาแล้วนะคะ มาค่ะ12ท่านมากินข้าวด้วยกันนะคะ
没问题啊。
没问题的。
好，到2点了啊。
好。ตะโกนคุยกันนะคะ ตะโกนคุยกับ ลูกชายแก ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามากินข้าวด้วยกันเนาะ ผมรักคุณพี่ยงทักทายนะคะ พี่ยงให้พี่แชร์ทักทายนะคะ ช่วงนี้งานก็แบบเงียบๆเหงาๆไม่ค่อยมีงานนะไต้หวัน โรงงานนี้ยิ่งแล้วอย่างเงียบมาก เผ็ดเอาไว้เป็น2 อาทิตย์กว่าจะเอาออกมากินโอ้โห ดองไว้ก่อนนะ 你好 hi หวาน ถ้าพูดว่าหวานอันได้หวานอันก็ฝันดี ผมเพิ่งมาจะนอนแล้วว้าจำกันได้แต่จำชื่อไม่ได้นะคะ จำรูปภาพโปรไฟล์ได้นะคะแต่จำชื่อไม่ได้ มาช้าดีกว่าไม่มาค่ะ เดี๋ยวเพื่อนอ่าน พี่เพิ่งขึ้นไลฟ์สดเหรอ ใช่ค่ะ พี่เพิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ขึ้น มันได้6 นาทีค่ะ ไม่ตอนแรกว่าจะไปทำกินตั้งแต่3 ทุ่มกว่าแล้ว แต่ว่างานเถ้าแก่มันรีบเอาไงเถ้าแก่มันเดินตามมา2 รอบแล้วอะก็ทำให้เถ้าแก่ก่อน ว่าจะทำเป็นตัวอย่างส่งไปให้เขาดูก่อนว่าลายนี้โอเคไหมเป็นงานเบ็ดเหมือนเดิม ยันดีที่มาทัน <laughs> วันนี้น่ากินเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ วันนี้กินเป็นผักนะ ที่ทำงานเสียไปเมื่อวานนั้นมาซ่อมวันนี้ ต้องขออภัยทุกคนเลยนะ ที่แบบว่าเวลาจะไม่สะดวกเนาะ เวลาไม่ตายตัว ร้อน บางวันขึ้นไวบางวันก็ขึ้นช้านะคะ แต่ก็ไม่เกินเที่ยงคืน มันวันอาจจะเกินอยู่ว่างานมันยุ่ง แบบไม่ใช่ว่ามันยุ่งหรอกงานแบบมันมีการเสียมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นตอนช่วงเวลาที่น้องจะมาทำกินอะไรเงี้ยแล้วตัวน้องเองไปทำกินช่วงเวลาที่งานเกิดปัญหา เวลาไหน วันไหน เอาจริงๆถ้าไลฟ์กินข้าวอ่ะไลฟ์ทุกวันนะ แต่เรื่องเวลาไม่ตายตัว เวลาตั้งแต่ สามทุ่มครึ่ง ขึ้นไปถึง สามทุ่มครึ่ง ใช่ไหม ไวสุดก็จะมาสามทุ่มครึ่ง แต่ถ้าเวลากลางๆก็ประมาณจะมาประมาณ 4 ทุ่ม แม่บัตรยุน Channel นะคะ สวัสดีค่ะ กำลังนอนพอดีเลย กำลังจะถามพอดีว่า เกาหลีมัน 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะยังไม่นอนอีกบ่อยนะ ลุกมากินข้าวกับน้องก่อนนะแม่บายุน เราค่อยนอน กินข้าวรอบดึก น้ำเหงื่อแตกแล้ว ร้อนอ่ะ พัดลมใจอยู่แต่ก็ร้อน พิมพ์ชื่อผิดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ ขอสักคำใหญ่ๆหน่อยค่ะ จัดให้ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะก็ดูต้นเชก่อนมันร้อน <laughs> ขอบคุณที่รอชมนะคะ จับไปหนึ่งคำใหญ่ๆ รีบเตะหัวก่อน ฝนไม่ตก จัดไปนะคะ น้องชอบปลุกคนที่กำลังจะนอนมากินข้าวด้วยกันนะ มันตัวทำบาปไปในตัวยังไงไม่รู้ ทำให้คนที่จะนอนนอนหิวข้าวตายแล้ว สะอาดเรียบร้อยนะคะ หมดแล้ว แวะดูช่องแปลกอ่ะ แวะดูช่องแปลกจะนอนพอดีบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายแล้วทักทายไม่รู้สวัสดีครับเลยเนี่ย มีรูปแบบปรบมือด้วยนะคะหมดแล้วตอนนี้หมดแล้ว กินน้ำก่อนนะ กินไปเหงื่อแตกไป หมดไปมาก <laughs> ดูแค่ สามคำเอง <laughs> สามคำก็หมดแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าไปกินก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ คุณเรียกว่าคุณอะไรดี อ่านชื่อไม่ถูกเยอะ ไม่เป็นไรจำหน้าได้ก็พอจำชื่อไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะ หมดแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ลาไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามากินข้าวด้วยกันเนาะ ขอบคุณนะคะที่ตื่นนอนมากินข้าวด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะฝันดีนะคะนอนได้โอเคนะคะ กราฟโอเคนะคะ โอเคก็จะอ่านชื่ออยู่แต่ว่าอ่านไม่ถูกโอเคนะคะบ๊ายบายผมชื่อกราฟครับโอเคค่ะบ๊ายบายนะคะน้องกราฟไม่รู้ว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องเรียกน้องไปก่อนแล้วกันแทนตัวเองเป็นพี่อ๋อตายแล้วตัว บ๊ายบายค่ะขอบคุณทั้ง18ท่านนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะ ฝันดีทุกคนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ